ดูอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ศาลปกครองมีคำสั่งให้กรมควบคุมมลพิษนั้นจ่ายเงินให้กับบริษัทที่เสียหายจากโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านนะคะเป็นเงินกว่า 9,000 ล้านบาท แล้วก็บอกว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยวันละ 2 ล้านบาท ซึ่งถ้าเกิดคิดว่าภายในกรอบเวลาที่ต้องจ่าย 3 เดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 180 ล้านบาท เรื่องนี้ค่ะก็ถือว่ามีข่าวดีมาหนึ่งอย่างแล้วก็คือการพูดคุยระหว่างกรมควบคุมมลพิษกับบริษัทเอกชน ได้ข้อตกลงว่าจากนี้ไปก็คือไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย 180 ล้านบาท โดยกรณีของศาลปกครองสูงสุดนะคะมีคำสั่งให้กรมควบคุมมลพิษชดใช้ค่าเสียหายแก่กิจการร่วมค้า SVP SKG กรณีที่ยกเลิกโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการเป็นเงิน 9,618 ล้านบาท โดยสั่งให้ชำระหนี้ให้เสร็จภายในเวลา 90 วันนับแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งถ้าคิดแล้วนะคะก็จะมีดอกเบี้ยวันละ 2 ล้านบาทจำนวน 180 ล้านบาทนั้นล่าสุดค่ะนายวิเชียรจุงรุ่งเรืองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่าสามารถเจรจากับกิจการร่วมค้า SVP SKG ได้สำเร็จแล้วนะคะโดยได้งดจ่ายดอกเบี้ย 180 ล้านบาทส่วนเงินค่าเสียหาย 9,618 ล้านบาททางกรมควบคุมมลพิษยังไม่ได้ตกลงค่ะแต่ว่าจะชำระในรูปแบบใดก็อาจจะบอกว่าอาจจะมีการผ่อนชำระหรือว่าเลื่อนเวลาออกไปอีกซึ่งจะมีการเจรจากันอีกครั้งรวมทั้งหาตัวผู้ที่กระทำผิดมารับผิดชอบในคดีนี้โดยความเสียหายจากคดีคลองด่านนะคะไม่เฉพาะเงิน 9,618 ล้านบาทที่ต้องจ่ายเท่านั้นแต่ยังมีทั้งเงินค่าก่อสร้างที่จ่ายไปแล้วค่ะอีก 21,023 ล้านบาทรวมแล้วค่ะเฉพาะโครงการนี้มีมูลค่าความเสียหายทั้งหมด 30,641 ล้านบาท สำหรับโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านนะคะที่ดำเนินการเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้98%ค่ะเบื้องต้นส่งเจ้าหน้าที่องค์การกำจัดน้ำเสียของกรมควบคุมมลพิษลงไปสำรวจและประเมินผลก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปคาดว่าต้องใช้เวลาประเมินอย่างน้อยๆ 6 เดือนด้วยกันซึ่งจะมีการทำประชาพิจารณ์ประชาชนในพื้นที่รวมทั้งให้แสดงความคิดเห็นเพื่อมาประกอบการพิจารณาด้วยค่ะ